วันนี้เราโดดเรียนกันเถอะ
จะดีเหรอแก
เท่าไหร่ครับพ่อค้า
กะเพราไข่ดาวทั้งหมดห้าสิบบาทครับ
นี่ครับ
ทอนห้าสิบบาทนะครับ
ดีสิ ไปดูเน็ตฟลิกห้องเราดีกว่า ไม่ต้องไปเรียนหรอกวันนี้
ไม่เป็นไร เราเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ ไปกันเลยเถอะ
แต่เราอยากเข้าเรียนอะ เราไปโรงเรียนก่อนนะ
นี่กูพูดดีๆกับมึงแล้วนะมิ มึงจะไปกับกูไหม
ถ้ากูบอกว่ากูไม่ไป มึงจะเอาอะไรวะ
มึงจะให้กูใช้กำลังฉุดมึงไปใช่ไหม
มึงทำร้ายผู้หญิงทำไมวะ
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมิ เฮ้ยพวกมึง ไปโรงเรียนกันเว้ย
เป็นไรไหมครับน้อง
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ที่มาช่วยหนู
ไม่เป็นไรน้อง
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเวียครับ แล้วน้องล่ะ ชื่ออะไร
หนูชื่อมิค่ะ
ให้พี่ไปส่งไหม เดี๋ยวพวกนั้นมันจะมารังควานอีก
ไม่เป็นไรค่ะพี่ โรงเรียนหนูอยู่แค่นี้เอง หนูไปก่อนนะคะ
โอเคน้อง โชคดีนะ พี่ไปแล้ว
อะไรของแกอีกวะ ไอ้ฟุก
เมื่อไหร่เธอจะไปกับฉันสักที
เธอเลิกยุ่งกับเราได้แล้ว เราไม่ไปกับเธอหรอก
ไม่ได้ ถ้าเธอไม่ไป ฉันจะรุมกระทืบเธอซะ นี่ก็ห้าโมงเย็นแล้ว พี่เธอคงไม่มาแล้วแหละ
มิ ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังค่ะพี่เวีย รอพี่เวียมารับอยู่นี่แหละค่ะ
ไปกลับบ้านกันเถอะ
นี่มิไปรู้จักมันตอนไหนเนี่ย
เฮ้ย เลิกยุ่งกับคนของกูได้แล้ว
โถ่เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะมึง
พี่เวียพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
ที่พี่พูดแบบนี้ มันจะได้ไม่กล้ามายุ่งกับหนูอีกไง พี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เวีย
มีไร
ตอนนี้พี่ชายหนูยังไม่มารับเลย ไปส่งหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอก พี่ไม่ว่าง
ก็ได้ค่ะ ขอโทษนะคะที่รบกวน
ก็ได้มิ เดี๋ยวพี่ไปส่ง เดี๋ยวพี่มานะ รอนี่ก่อน
ได้เลยค่ะพี่เวีย
ผมมาแล้วครับ
โอ้นึกว่าจะบิดซะแล้ว มาเลยน้องห้าสิบบาท
อ่ะ นี่ครับ
Thank you มากเลยน้องชาย
ผมไปก่อนนะครับ
เออโชคดีน้อง
บ้านน้องมิอยู่ทางไหนครับ
หนูยังไม่อยากกลับบ้านเลยอะ
แล้วจะไปไหนอ่ะ มีที่อยากไปหรือเปล่า
ไปดูหนังก็ได้ค่ะ
น้องมิจะเลี้ยงหรือเปล่า
ไม่ค่ะ หนูไม่มีตังค์
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ถ้าน้องอยากดู น้องมิอยากดูเรื่องอะไรครับ
อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่เลย
เรื่องนี้ก็น่าดูนะ ขุนพันสาม หรือว่าจะดู part สิบ
หนูอยากดูหนังรักอะค่ะพี่เวียร์
ก็ได้ งั้นดูเรื่องนี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปซื้อตั๋วก่อนนะ
ได้ค่ะ
ซื้อตั๋วหนังทิดน้อยสองที่ครับ
เอ่อหนังฉายไปครึ่งเรื่องแล้วนะครับ จะเอาจริงเหรอครับ
เอาเลยครับ ดูครึ่งเดียวพอ
เป็นแค่คนข้างบ้าน แต่ต่อไปนี้ เราจะเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วนะ
พี่ทิดน้อย ฉันรักพี่มาก
อีนาคพูดอีกทีสิ
ฉันรักพี่มาก
ข้าก็รักเองมากอีนาค
พี่ทิดน้อย ฟังฉันพูดให้ดีๆนะจ๊ะ ฉันรักพี่มาก
สมใจกูเหลือเกิน เองรักพี่มาก ข้าก็รักเองมาก
ถึงแล้วค่ะพี่เวีย
มีเอ้ย ทำไมกลับดึกจังเลย นั่นแฟนมาส่งเหรอ
ยังไม่ได้เป็นแฟนค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่เวีย
โอเค พี่ไปก่อนนะ ฝันดีนะครับ น้องมิ
มีให้ใครมาส่งเนี่ย
เพื่อนหนูค่ะ พี่ที
ใครวะ กล้ามายุ่งกับน้องสาวกู
ไงวะไอ้เวีย ช่วงนี้ดังใหญ่แล้วนะมึงอะ
ไงพี่โกะ มีปืนไหมพี่
ไม่มีเลยว่ะ ช่วงนี้ของขาด
มีแต่ระเบิดอะเอาไหม ระเบิดปิงปอง
เอาก็ได้พี่ จัดมาเลย เท่าเลยอ่ะ
สามร้อย เงินมาของไป
นี่ครับพี่ ขอบใจมากพี่
ไงว่าไอเวีย
ในกลุ่มพวกเรา เห็นว่ามีคนเคยเจอไอ้ที่ ใครวะ
อ๋อ ไอ้แฟร์ไง เห็นมันบอกว่าพาพวกไปไล่กระทืบไอทีอยู่เมื่อวานก่อน
มันอยู่ไหนวะตอนนี้
อยู่แถวๆหน้าโรงเรียนอ่ะ ไปดูเอาเองละกัน มันกลับบ้านไปหรือยังก็ไม่รู้
เออ ขอบใจมาก มึงแน่ใจใช่ไหมวะ ว่ามันจะมา
แน่ใจครับพี่ มีคนบอกว่ามันมาเซเว่นนี้บ่อยมาก อาทิตย์ละสองสามครั้ง ถ้าวันนี้ไม่เจอ ก็น่าจะเป็นวันหลังอะพี่
งั้นก็ต้องเฝ้าดักมันทุกวันเลยดิวะ
ใช่พี่คงต้องทำอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะบุกไปที่โรงเรียนมันเลย ไหนๆพี่ก็กลับมาแล้ว เราไปกันเลยดีไหม
<sighs> กูว่าจะเลิกแล้วว่ะ นี่จะเป็นแผลสุดท้ายที่กูมาเคลียร์ มันทำให้ไอ้เหงือก เพื่อนรักของกู ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาล กูอยากจัดการเรื่องนี้เอง แล้วกูไม่อยากเสียพวกมึงไปอีกแล้ว ไม่ว่าใครก็ตาม
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างเงี้ยเพราะผมพร้อมจะลุยเสมอเพื่ออินทราของเรา
กูไม่อยากให้พวกมึงเสียเลือดเสียเนื้อกันอีกแล้ว กูไม่อยากจะต้องไปงานศพเพื่อนกูอีก กูอยากให้มันจบที่ตรงนี้ เดี๋ยวกูจะจบเรื่องทุกอย่างเอง
มันไม่มีทางจบหรอกพี่ พอพวกเราไปทำมัน มันก็มาเอาคืนเรา พอพวกมันมาเอาคืนเรา เราก็ต้องตามไปแก้คืนอีก มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย และแบบนี้มันจะจบได้ยังไง
ชีวิตกูตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว กูจะฆ่าล้างโคตรพวกมันเอง
อย่างน้อยให้ผมได้ไปกับพี่เถอะเผื่อจะช่วยอะไรพี่ได้บ้าง
มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ กูบอกว่ากูจะทำคนเดียว
เอางั้นก็ได้พี่ มันจะมาที่เซเว่นนี่แหละ มาช่วงห้าโมงเย็น นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว
เออ เดี๋ยวกูไปดักรอมันเอง
เฮ้ยจะจริงเหรอวะเนี่ย
เอาอะไรเพิ่มไหมมิ
ใช่ค่ะพี่ทีแค่นี้แหละ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
นี่ครับ
เฮ้ย ไอ้ที่ ตายซะมึง
พี่ทีเย็นนี้กินอะไรดี
เฮ้ยมิ กลับเข้าไป อย่าออกมา
เฮ้ย ไม่นะ
อะไรวะเนี่ย
นั่นมันน้องมินี่ บ้าเอ้ย
มึงทำน้องกู เป็นไรไหมน้องพี่ เฮ้ย เรียกรถโรงพยาบาลให้ที น้องผมจะตายแล้ว
ฮัลโหลครับ มีเหตุทำร้ายร่างกาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ รีบมาด่วนเลยครับ อยู่ที่เซเว่นสามแยก ขอบคุณมากครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเวียครับ แล้วน้องล่ะ ชื่ออะไร
หนูชื่อมิค่ะ
เฮ้ย เลิกยุ่งกับคนของกูได้แล้ว เดี๋ยวพี่มานะ รอนี่ก่อน
ได้เลยค่ะพี่เวีย
บ้านน้องมิอยู่ทางไหนครับ
หนูยังไม่อยากกลับบ้านเลยอะ
เรื่องนี้ก็น่าดูนะ ขุนพันสาม หรือว่าจะดู part สิบ
หนูอยากดูหนังรักอะค่ะพี่เวีย
ก็ได้ งั้นดูเรื่องนี้แล้วกัน
น้อย ไอ้พวกอิน คราวนี้กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ กูจะเล่นมึงให้หมดทุกคน ช่วยน้องผมด้วยครับ
น้องพาคนเจ็บขึ้นรถก่อนดีกว่า
เฮ้ยรีบไปไหนวะไอเวีย มันรีบไปไหนของมันวะ
ไอเวียอยู่ไหม
ไอเวียอยู่ไหมวะ เอ้ย ถ้าอยู่แล้วตอบด้วย
ไอเจเหรอวะ มีอะไรวะ
ที่ฝั่งใต้กำลังวุ่นวายเลย เมื่อไหร่มึงจะกลับมาสักที กูต้องกลับไปดูแลเขตของกูแล้ว
เข้ามาคุยกันข้างในก่อนดีกว่า กูว่ากูจะไปมอบตัวแล้วว่ะ ฝากมึงดูแลเขตใต้ด้วยละกัน
อ้าว อะไรของมึงเนี่ย
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ แล้วที่พวกเราร่วมสร้างกันมาล่ะ กว่าจะยิ่งใหญ่มาได้ขนาดนี้ มันไม่ง่ายเลยนะเว้ย
เออ
ถ้าไอ้เหงือกไม่เข้าโรงพยาบาล กูคงไม่มาขอร้องมึงหรอก เรื่องไอทีอ่ะ กูเคลียร์ให้เรียบร้อยละ
ยังไงวะ
กูเพิ่งเก็บมันไปเมื่อกี้นี่เอง
ใช่
อ่ะ มึงฆ่าอีกทีแล้วเหรอวะ
เออสิวะ
ไอเจมันยิงเข้ากากบาลเลย
กูเพิ่งจะฆ่าน้องสาวมันไป เมื่อเย็นนี้เอง แล้วกูก็รู้จักกับน้องสาวมันด้วย กูยังรู้สึกผิดไม่หายเลยว่ะ
มึงไปทำอีท่าไหนวะ แต่ก็ช่างเหอะ กูรู้ว่ามึงไม่ได้ตั้งใจ
ก็เออดิวะ พรุ่งนี้กูจะไปมอบตัวแล้ว
มึงคิดดีแล้วเหรอวะเพื่อน
เออ กูคิดดีแล้ว
เออ แล้วแต่มึงว่ะเพื่อน กูเคารพการตัดสินใจของมึง เดี๋ยวเขตใต้ กูกับไอ้รอยจะดูแลเอง งั้นพวกกูไปก่อนนะ โชคดีเว้ย
โชคดีนะเพื่อน มึงคิดดีแล้วเหรอวะเพื่อน
เออ กูตัดสินใจแล้ว ไว้เจอกันนะเพื่อน โชคดี
โอเค
เอานี่ เอารถกูไปใช้ ต่อไปนี้กูคงไม่ได้ขับแล้วแหละ
ขอบใจมากเลยเพื่อน กูไปก่อนนะ
เออ
หน่วยพิเศษทำงานกันยังไง หมดงบไปตั้งเยอะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
ผู้หมวดครับ ไอ้เวียร์อินทระมันมามอบตัวแล้ว
อะ ว่าไงนะ จริงเหรอวะ เฮ้ย ไป เอาตัวมันไปขึ้นศาล
จำเลยมีความผิดฆ่าคนตาย มีโทษประหารชีวิต แต่เนื่องจากจำเลยเข้ามามอบตัวและสารภาพผิดทุกอย่าง ศาลขอตัดสินให้จำเลยถูกจำคุกตลอดชีวิต แค่นี้แหละ
เฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะเว้ย วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
มึงจะไปไหนวะ ไอ้เวียร์
เฮ้ยทำไมวะ
ตายซะมึง ไอ้เวีย โทษทีนะเว้ย นี่เป็นเรื่องของธุรกิจ